สวัสดีค่ะ วันนี้คิดฮอดบ้าน ก็มาอยู่กับ NINI อีกแล้วนะคะ วันนี้นี่จะพาทุกคนมาทำผัดหน่อไม้หมูสับด้วยกันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ โอ้ไปเอาน้ำมันให้แม่หน่อย อยู่ไหน พริกก่อนเลยค่ะ ใส่หมูค่ะ ใส่น้ำนะคะ จะผัดเป็นผัดน้ำนะคะ ไม่ใช้น้ำมันเยอะนะ ใส่น้ำตาลนะคะ หนึ่งช้อน ตามชอบเลยนะคะ พริกไทยค่ะ รสดีค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยหน่อไม้นะคะ วิธีต้มหน่อไม้ให้จืดก็คือใส่เกลือลงไปในหม้อด้วยนะคะ แค่หยิบสองหยิบก็พอค่ะ จะทำให้หน่อไม้จืดเร็วนะคะ แล้วก็มีความหวานของหน่อไม้ออกมานะคะ ทำให้หน่อไม้อร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อสีที่สวยงามนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่โอเค ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไป ผัดค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ